อาชีพแม่บ้านวันนี้เราเดินทางมาที่ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ เรามาที่นี่เพราะว่าสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับงานหัตถกรรมการทอและการแปรรูปผ้า อาชีพที่กลุ่มแม่บ้านที่นี่รวมกลุ่มกันขึ้นมา เพื่อหารายได้เสริมจนกลายเป็นจุดเด่นของตำบลลี้ ตำบลที่เรามาในวันนี้ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีการรวมกลุ่มกันทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ คือ กลุ่มผ้าทอจกหลงลี้ กลุ่มตัดเย็บผ้าวัดพวงคำ และกลุ่มหัตถกรรมงานผ้าบ้านปวงคำ โดยกลุ่มทั้งหมดนี้อยู่รวมกันที่วัดพวงคำค่ะ และกลุ่มแรกที่เราจะพาไปรู้จักกันในวันนี้ คือ กลุ่มผ้าทอจกหลงลี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุนีทองสำริด เป็นผู้ประสานงานผ้าทอจกลงลี้และเป็นช่างทอผ้าจกลงลี้ด้วยค่ะ กลุ่มทอผ้าบ้านปงคำ ตั้งขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีมาแล้วค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการสืบสานภูมิปัญญาผ้าทอลายโบราณของชุมชน และอีกประการหนึ่งเพื่อต้องการที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือการทอผ้าจกนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าผ้าจกลงลี้ ผ้าจกลงลี้เป็นผ้าจกลายโบราณ ซึ่งลายลวดลายต่างๆนะคะ เราสืบค้นจากผ้าโบราณ ซึ่งอยู่ในชุมชนของเรานะคะ เราได้ค้นพบหรือว่าเราได้สืบค้นมาได้ประมาณ หก ปีมาแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนของเรา มีการย้อมผ้า จากลูกพลับป่าหรือที่เราเรียกว่าลูกสุละเนี่ยนะคะ เพราะว่าลูกพลับป่านี่ให้สารฝาด ทำให้สีติดคงทนค่ะ แล้วก็อีกประการหนึ่ง ถ้าหากว่าเราไปใช้ร่วมกับสีย้อมผ้าอื่นนะคะ มันก็จะทำให้เกิดสีใหม่ขึ้นมา กี่เล็ก หรือที่เราเรียกว่ากี่โบราณเนี่ยนะคะ แล้วก็มีฝ้ายยืน ฝ้ายพุ่ง มีกระสวย มีฟืม แล้วก็มีไม้กระทบตลอดจนฝ้ายสีต่างๆ ซึ่งเราใช้ทำลวดลายนะคะ โดยใช้ขนเม่นหรือเหล็กแหลม ควักหรือล้วงเส้นด้ายออกมาเพื่อทำลวดลายบนผืนผ้าค่ะ ลำดับแรกเนี่ยนะคะ เราจะกรอเส้นด้ายก่อนค่ะ กรอเส้นด้ายสีดำสีแดง หลังจากกรอเส้นด้ายเสร็จแล้วนะคะ นำไปวนหุก พอวนหุกเสร็จเราก็นำ ไปขึ้นบนกี่เล็กของเรา หลังจากนั้นก็นำเส้นฝ้ายที่เราวนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกับฟิล์ม พอต่อกับฟิล์มเรียบร้อยแล้ว เราก็เลือกสีฝ้ายนะคะ ที่เราต้องการเพื่อจะถักทอ หรือเพื่อจะทำลวดลาย ตามที่เราต้องการค่ะ โดยใช้ขนเม่นหรือเหล็กแหลมค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ชิ้นงาน ชิ้นนี้ค่ะ เป็นผ้า เชิงซิ่นตีนจก เป็นเชิงซิ่นรวมลายของเรานะคะ ส่วนตรงที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าลายคมเพชรค่ะ เป็นลายคมเพชร ลายประกอบเป็นลายเขี้ยวหมานะคะ ประกอบบนและล่างเป็นเขี้ยวหมา ลายนี้ก็คมเพชรเหมือนกันค่ะ แล้วก็ส่วนลายประกอบนี่เป็นเขาเรียกว่านาค กินน้ำต้น นะคะ หรือดื่มน้ำจากคนโทนั่นเองนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็คือผ้าซิ่นจกปานนะคะ โดยเราเอาลวดลายเด่นๆของเราเนี่ยนะคะ มาใส่ตรงกลางนี่นะคะ ซึ่งเป็นซิ่นประจำวันของเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการทอผ้าที่ครูสุนีได้อธิบายให้ฟัง ดูมีความละเอียดมากเลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมอย่าเพิ่งถอดใจไปนะคะ เห็นละเอียดแบบนี้ แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยเลยทีเดียวละค่ะ เพราะสิ่งที่ได้มาคือผ้าทอที่มีความสวยงามและประณีต มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร และในวันนี้เราก็ได้นำตัวอย่างผ้าถุงที่ทอสำเร็จแล้วมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน จะมีสีไหน ลายอะไรไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ผืนแรก ผืนนี้มีชื่อว่าผ้าซิ่นตีนปาน เป็นผ้าซิ่นสีฟ้าที่ย้อมจากสีธรรมชาติ อันได้แก่ ครามและขมิ้น ซึ่งลายนี้ครูสุนีได้บอกกับเราว่าเป็นลายที่ภูมิใจนำเสนอมากที่สุด เพราะเป็นลายแรกที่ค้นพบในกลุ่มลายผ้าโบราณทั้งหมดของผ้าจกหลงลี้ค่ะ ส่วนผืนนี้มีชื่อว่าผ้าซิ่นตีนจกลายคมเพชร ซึ่งลายประกอบด้านล่างคือลายเขี้ยวหมา ผืนถัดมาเป็นผ้าซิ่นตีนจกลายคมเพชรเช่นเดียวกันค่ะ แตกต่างกันตรงที่ลายประกอบด้านล่าง เป็นลายนาคกินน้ำต้น หรือลายนาคดื่มน้ำจากคนโท มาต่อกันที่ผืนสุดท้าย ผืนนี้มีชื่อว่าผ้าซิ่นรวมลายมาตรฐาน ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด หก ลาย ได้แก่ ลายคมเพชร ลายขอผักกูด ลายหงเยิงนกคู่ ลายนาคเหลียวหลัง ลายคมเพชรเล็ก และลายเต่า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นลายผ้าจกหลงลี้โบราณที่อยู่รวมกันในผืนเดียวค่ะ ต่อมาเราไปทำความรู้จักกับกลุ่มที่สอง นั่นก็คือกลุ่มตัดเย็บผ้าวัดพวงคำนั่นเองค่ะ เราแอบได้ยินมานะคะ ว่าที่นี่เขานำผ้าทอจากกลุ่มแรก มาตัดเย็บเป็นกระเป๋า ย่าม เสื้อ และอื่นๆอีกมากมาย จะน่าสนใจขนาดไหนนั้น เราไปทำความรู้จักกับกลุ่มนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภวรรณเตจสารนะคะ ตอนนี้เป็นประธานกลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าของวัดพวงคำค่ะ กลุ่มตัดเย็บเสื้อผ้าของวัดพวงคำครั้งแรกเลยเริ่มแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ กลุ่มเราก็คือทำกันแบบกลุ่มแม่บ้านของชุมชนทำมานะคะ โดยมีคุณศรีวรรณแก้วงามเป็นประธานกลุ่มนะคะ แต่พี่มารับตำแหน่งตอนเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราไปขอเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยมีกลุ่มทั้งหมด สิบหก คนค่ะ กลุ่มตัดเย็บของเราส่วนมากเราก็จะเน้นเป็นเสื้อผ้าสตรี แล้วก็เป็นพวกกระเป๋า กระเป๋าบอกพวกถุงย่าม หรือเป็นพวกกระเป๋าแบบ แบบ แบบเป็นกระเป๋าเป้ เป็นอะไร เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยนะคะ ทั่วไปก็คือเสื้อผ้าสตรีก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าแบบตัดเย็บใส่ เป็นผ้าพื้นเมือง ผ้าอย่างเงี้ยค่ะ คือแรกๆก็คือต้องมีจักรเย็บผ้าก่อนนะคะ แล้วก็จะมีตัว อ่า อันนี้เขาเรียกว่าชอล์กขีดลายผ้าพิขีดที่เป็นที่เราสร้างแพทเทิร์นผ้านะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นกระดาษที่ลอกลายหรือว่าเราหนีบไป แล้วก็อันนี้จะเป็นที่กลิ้งผ้าที่เราเวลาวางแพทเทิร์นเสร็จแล้วเราต้องวางที่บนผ้าใช่ไหมคะ และอันนี้จะเป็นที่เลาะด้ายที่เวลาเราเย็บแล้วเราจะแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะเลาะ และอันนี้เป็นกรรไกรตัดผ้าค่ะ กรรไกร แล้วก็จะมีสายวัดนะคะที่ต้องวัด แล้วก็จะมีเข็ม มีเข็มหมุดสำหรับการราวผ้า แล้วก็ไม้บรรทัดที่เราสำหรับที่เราจะสร้างแพทเทิร์น มีด้าย แล้วก็มีด้ายทั้งสำหรับจักรโค้งอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะทำอุปกรณ์ที่การเย็บผ้าทั้งหมดเลยค่ะ ของทางกลุ่มเรานะคะ เราก็มีการเย็บเสื้อผ้า แล้วเป็นพวกกระเป๋าเป้ กระเป๋าสะพาย แล้วก็กระเป๋าย่าม แต่วันนี้ที่เราจะมาสาธิตก็คือการเย็บกระเป๋าย่ามค่ะ ที่เป็นเป็นเย็บแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยาก คือผ้าเราจะทำเป็นแพทเทิร์นสองชิ้น คือเป็นตัวกระเป๋า แล้วก็ตัวสายสะพายนะคะ การเย็บก็คือเย็บจากด้านข้างเข้ามา คือตัวกระเป๋าก่อน คือสองชิ้นขึ้นมา แล้วก็เป็นตัวย่ามแล้วเสร็จก็จะ เอามาประต่อคือต้องทำซับในอีกทีหนึ่งค่ะ ก็เราจะเย็บได้มาเป็นถุงย่ามแบบนี้นะคะ แล้วก็ก็จะมีสายนะคะจากสองชิ้นเมื่อกี้ที่เราทำออกมาค่ะ งานที่ตรงนี้ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือเราเย็บตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปทำการปัก แล้วก็เอามาเย็บด้านในอีกต่อหนึ่งค่ะการเย็บด้านในก็จะเป็นประกบออกมาเป็น ด้านในแบบนี้ค่ะ คือเป็นซับในอีกทีหนึ่งจะให้ดูความเรียบร้อยค่ะ
และกลุ่มสุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมารู้จักกันในวันนี้ นั่นก็คือกลุ่มหัตถกรรมงานผ้าบ้านปวงคำ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ได้รับไม้ต่อจากกลุ่มตัดเย็บผ้าวัดพวงคำอีกทีนึง เพื่อนำกระเป๋า เสื้อผ้า และอื่นๆ มาต่อยอดโดยการปักลวดลายต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นางสาวยุพาชัยปนัง ในนามประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน งานหัตถกรรมงานผ้าบ้านปวงคำ ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนค่ะ กลุ่มหัตถกรรมงานผ้าบ้านปวงคำจัดตั้งขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งปีนะคะ ซึ่งตรงจุดนี้ในส่วนของกลุ่มสตรีแม่บ้าน ก่อนหน้านี้แต่ละคนจะทำงานอยู่ในในบ้านของใครของมัน ซึ่งแต่ละคนมีฝีมืออยู่แล้ว การจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนมาได้หนึ่งปี ตรงจุดนี้พี่ก็ได้ดึงในส่วนของรูปช้าง ซึ่งเป็นคู่บารมีของเจ้าแม่จามรีมาเป็นตัวโลโก้ของกลุ่มค่ะ ค่ะ งานหัตถกรรมที่นี่ก็จะมีย่าม กระเป๋าสะพายข้าง เป้ เสื้อชุดเดรสค่ะ วิธีการปักของที่นี่เป็นงานหัตถกรรมจะใช้ได้เส้นเดียวในการปักไล่สีให้มีความละเอียด มีความสวยงาม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มหัตถกรรม งานผ้าบ้านปวงคำค่ะ ก็จะมีผ้าสำหรับเย็บชิ้นงานนะคะ แล้วก็มีสะดึง เข็ม ด้าย ปากกาลอกลาย แล้วก็แพทเทิร์นหรือว่าแบบสำหรับงานงานปักค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทำงานหลังจากเราเตรียมชิ้นงานเสร็จแล้ว เราก็จะ มีการวาดภาพหรือว่าลอกลายลงในผืนผ้า ตามที่เราเลือกยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเลือกรูปนกนะคะ เราก็จะลอกลายรูปนกลงในผืนผ้า หลังจากลอกลายเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำสะดึงมาตรึงผ้าเพื่อให้ตึง เตรียมพร้อมเพื่อที่จะปักในขั้นตอนต่อไปค่ะ หลังจากเราปักชิ้นงานแล้วก็จะออกมาเป็นชิ้นงานรูปแบบสวยงาม มีความประณีต นี้มีความสมบูรณ์พร้อมที่จะจำหน่ายได้ค่ะ ค่ะ ช่องทางในการขายเราก็จะขายในช่องทางในผ่าน ไลน์ Facebook แล้วก็จะมีเพจกลุ่มค่ะ ในส่วนของเพจกลุ่มสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ชื่อเพจผ้าฝ้าย งานผ้าหัตถกรรมบ้านปวงคำค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะมีช่องทางในการเปิดของกลุ่มในสถานที่ณวัดปวงคำแห่งนี้ค่ะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมหรือว่ามาจับจ่ายซื้อได้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับอาชีพแม่บ้านทั้งสามกลุ่มในตำบลลี้ที่เราพามารู้จักกันในวันนี้ จะว่าไปการทอผ้านอกจากจะเป็นอาชีพเสริมของคนในชุมชนแล้ว ก็ยังเป็นเครื่องมือที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนในชุมชน ที่สามารถรังสรรค์ชิ้นงานออกมา จนกลายเป็นอาชีพแม่บ้าน ที่สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อาชีพแม่บ้านครั้งหน้า เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับใคร กับอาชีพไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ